လီၤ လံလူကျ့ငါကျါကျါပျုၢ်အဆဲးကျဲကျဲ လံကွၢ်လဲကွၢ်လဲကွၢ် လံကျူကၠိနၢ်ဖးပျ့ကွၢ် ဆၣ်လၢပ့အီၤခါလၢမဲ ခဲပမံခိလၢမဲအီၤဆၣ်လၢပံ န့ၣ် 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 ကျံလူကျူ ကျံလူကျူန့ၣ် မံၤလီၤတဲဒ် တဲဖါတံၢ်ဒ် လဲဖါတံၢ်ဒၢန့ၣ် အယၣ်ရိဘီတဘၣ်မံတီၢ်ဘၣ် နၢ်ဟူဧါ အယၣ်ရိဘၣ် မံတီၢ်တဂ့ၤအီၤ က့ၤမံလၢနဒၢလီၤ ယၤတိၢ် စံလံတိၢ် ချီတိၢ် နီၢ်ဒၢခၢတိၢ် ဟီ ယဒါလီၤ ယဒါလီၤနၢ်စံဖံ နၢ်ဟူဧါ နၢ်ဟူဧါ ယဒါလီၤနၢ်စံဖံအီၤ อันนี้ลูกฉันครับผม ลูกจุ๊ย เตหน่ากู จุ๊ย เตหน่ากู เนี่ย อีกว่าเลย จุ๊ย เตหน่ากู มาหาป้อลุงจุ๊ยนี่ บ่ต้องนอนเนอะ ကွၢ်လၢယဲၢ် ကွၢ်လၢယဲၢ် လဲၤကွၢ်လၢန့ၣ်မးလဲၣ် မံတီၢ်တဂ့ၤ ไม่ต้องนอนนะ บ้านป้อลุงจุ๊ยเนี่ย มันไม่มีผ้าห่มเนาะ แล้วก็เธอมาฉุกเฉินแบบเนี้ยมันไม่ได้นะ ถ้ามาหาลุงจุ๊ยเนี่ยต้องโทรหาเนอะ ถ้าโทรหาลุงจุ๊ย ลุงจุ๊ยจะได้เตรียมผ้าห่ม ผ้าเต๋อผ้านัว กาเต๋อกาซอ เมกะเนาะ หมอนด้วยเนาะ มาแบบนี้ไม่ได้นะ ต่อไปอย่ามานะ ไม่ได้นะ ถ้ามาโทรศัพท์หาลุงก่อนเนอะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ได้ยินไหม โทรหาลุงก่อนเนาะ มาวันนี้ไม่ต้องกินข้าวเนอะ ข้าวสารยัง ข้าวเปลือกยังไม่สีก ยังไม่ได้สีกข้าวสารเลย ข้าวหมดพอดีเนอะ ไปกินข้าวที่บ้านเนอะ เนาะ ได้ยินไหม ฮะ ครับผม ครับผม นะว่า ได้ยินไหม ไม่ต้องนอน กลับบ้านเลย มาทำไมเนี่ย มาก็ไม่โทรศัพท์หาลุงเลย เนี่ย สุกลิปปี้คาลามาเปียกันละเจพวกปะพงเปิ้มมันแบบลัวชามาเปิ้มมา လံလူကျ့ငါကျါကျါပျုၢ်အဆဲးကျဲကျဲ လံကွၢ်လဲကွၢ်လဲကွၢ် လံကျူကၠိနၢ်ဖးပျ့ကွၢ် ဆၣ်လၢပ့အီၤခါလၢမဲ ခဲပမံခိလၢမဲအီၤဆၣ်လၢပံ န့ၣ် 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 ကျံလူကျူ ကျံလူကျူန့ၣ် မံၤလီၤတဲဒ် တဲဖါတံၢ်ဒ် လဲဖါတံၢ်ဒၢန့ၣ် အယၣ်ရိဘီတဘၣ်မံတီၢ်ဘၣ် နၢ်ဟူဧါ အယၣ်ရိဘၣ် မံတီၢ်တဂ့ၤအီၤ က့ၤမံလၢနဒၢလီၤ ယၤတိၢ် စံလံတိၢ် ချီတိၢ် နီၢ်ဒၢခၢတိၢ် ဟီ ယဒါလီၤ ယဒါလီၤနၢ်စံဖံ နၢ်ဟူဧါ နၢ်ဟူဧါ ယဒါလီၤနၢ်စံဖံအီၤ อันนี้ลูกฉันครับผม ลูกจุ๊ย เตหน่ากู จุ๊ย เตหน่ากู เนี่ย อีกว่าเลย จุ๊ย เตหน่ากู มาหาป้อลุงจุ๊ยนี่ บ่ต้องนอนเนอะ ကွၢ်လၢယဲၢ် ကွၢ်လၢယဲၢ် လဲၤကွၢ်လၢန့ၣ်မးလဲၣ် မံတီၢ်တဂ့ၤ ไม่ต้องนอนนะ บ้านป้อลุงจุ๊ยเนี่ย มันไม่มีผ้าห่มเนาะ แล้วก็เธอมาฉุกเฉินแบบเนี้ยมันไม่ได้นะ ถ้ามาหาลุงจุ๊ยเนี่ยต้องโทรหาเนอะ ถ้าโทรหาลุงจุ๊ย ลุงจุ๊ยจะได้เตรียมผ้าห่ม ผ้าเต๋อผ้านัว กาเต๋อกาซอ เมกะเนาะ หมอนด้วยเนาะ มาแบบนี้ไม่ได้นะ ต่อไปอย่ามานะ ไม่ได้นะ ถ้ามาโทรศัพท์หาลุงก่อนเนอะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ได้ยินไหม โทรหาลุงก่อนเนาะ มาวันนี้ไม่ต้องกินข้าวเนอะ ข้าวสารยัง ข้าวเปลือกยังไม่สีก ยังไม่ได้สีกข้าวสารเลย ข้าวหมดพอดีเนอะ ไปกินข้าวที่บ้านเนอะ เนาะ ได้ยินไหม ฮะ ครับผม ครับผม นะว่า ได้ยินไหม ไม่ต้องนอน กลับบ้านเลย มาทำไมเนี่ย มาก็ไม่โทรศัพท์หาลุงเลย เนี่ย สุกลิปปี้คาลามาเปียกันละเจอพวกแบบพงอนเปิ้ลมันแบบลัวชามาเปิ้ลมา นี่ลูกเลี้ยงกลับกลับเรือแชกแกแก นี่ก็เลยขอเลยความนี่คือจุนาปาเปรียกว่าชาลาเปียคาลาแม่แค่เปิ้มมีคูลาแม่อาชาลาปิง นี่ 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 กลิ้งลุงกลุง กลิ้งลุงกลุงนี่ มีละแต่ดิ แต่พาติดิ แล้วพาติเดินเนี่ย ยาโรบอดบ้ามีต่อวะ นะว่า อายาโรบอ มีต่อเลยอ่ะ กินมีเล่นเดินหรอ ยาโต สิลีโต คลอโต นอเดอเคอโต หอ จะดาลอยนะ จะดาลอยน่าเสียพี นะว่า นะว่า จะดาลอยน่าเสียพีอ๋อ อันนี้ลูกฉันครับผม ลูกจุ๊ยเตนากู จุ๊ยเตนากู เนี่ย อีกว่าเลย จุ๊ยเตนากู มา มา เนี่ย ก็น่าสักวีเลยพี่หรอ อยากฟังเพลงไหนครับผม ฮะ เยอะเหลือเกินช่องแดง เยอะมาได้เหลือเกินช่องแดง ตามมือซาเหลือเกินช่องแดง နေပါကလိုနေပါကျဲเหลือเกินช่องแดง နေပါဖိနေပါမเหลือเกินช่องแดง เหลือพ้นเหลือมาเหลือเกินช่องแดง เนี่ย ฮึ မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ယဘၣ်ဂဲၤထၢၣ်လၢဂီၤနီၢ်ခု နပျၢ်လီၤနကဆီက့ၤဒီးအါဆၣ်နၤအါထံ ယစ့ၢ်ခိၣ်နတဲဘၣ်စးနၤဒ်အံၤ လၢတနံၤညါအံၤ ပှၤကဟဲဟးတဘျုးဂၤ ကီၤလၤတၢၢ်နၤ ကီၤလၤစူၤနၤ ကီၤလၤကွၢ်နၤ ကီၤလၤဘီနၤ ကီၤလၤတၢၢ်နၤ ကီၤလၤစူၤနၤ ကီၤလၤကွၢ်နၤ ကီၤလၤဘီ တရူးခဲတၢၢ် တရူးခဲလိာ် ယံၤတၢၢ် ယံၤပူၤ เกาหลีเหนือနၤ เกาหลีใต้နၤ ပၢၢ်စီတၢၢ်နၤ ပၢၢ်စီဖိနၤခီ တၢၢ်လၢခီမူ ဟါလၢကွဲလၢ ဟါလၢကွဲလၢကဆီဒဲး ဒီးကဆီနၤ ဒီးကဆီလၢကဆီဒဲး ဒီးကဆီနၤ ဒီးကဆီလၢကဆီဒဲး မုၢ်ဒိးလဲၣ်လၢ မုၢ်ဒိးလဲၣ်လၢကဆီဒဲး အဒဲးက့ ဒဲးက့ ဒဲးက့ ဒဲး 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 ဒဲးက့ ဒဲးက့.